เวียนหัว บ้านหมุนอาจมาจากกล้ามเนื้อท้ายทอยก็ได้ รู้ไหมคะ อาการเวียนหัวบ้านหมุนไม่ได้เกิดจากหูชั้นในเสมอไป แต่อาจเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อท้ายทอย suboccipital muscles ได้โดยตรง เพราะบริเวณท้ายทอยมีทั้งเส้นเลือดสำคัญที่ไปเลี้ยงสมองส่วนหลัง และเส้นประสาทที่ควบคุมการทรงตัวและการมองเห็น เมื่อกล้ามเนื้อท้ายทอยตึง เกร็ง หรือกดทับเส้นเลือด เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เต็มที่ ร่างกายจึงแสดงอาการเวียนหัว บ้านหมุน ตาพร่า อาการที่พบบ่อยคือ เวียนหัว มึนงง คล้ายโลกหมุน ปวดท้ายทอยร่วมกับตาพร่า รู้สึกโคลงเคลงไม่มั่นคงเวลาลุกยืน ปวดร้าวขึ้นศีรษะเหมือนไมเกรน แนวทางดูแลเบื้องต้น 1. พักสายตาและเปลี่ยนท่าทุก 30 นาที 2. ยืดเหยียดคอบ่าเบาๆ ลดความตึง 3. ประคบอุ่นท้ายทอยเพื่อคลายกล้ามเนื้อ 4. พักผ่อนให้เพียงพอและลดความเครียดสะสม การดูแลที่ Siri Care Center เรามีเทคนิคเฉพาะเพื่อจัดการต้นเหตุของอาการ เช่น กัวซา บวกกดจุด บวกขยี้เส้นคลายกล้ามเนื้อท้ายทอยที่เกร็งลึก กระตุ้นระบบประสาท และการไหลเวียนเลือดทำให้ศีรษะโล่งและทรงตัวได้ดีขึ้น เวียนหัวบ้านหมุนอาจไม่ได้มาจากหูเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อท้ายทอย และระบบประสาทโดยตรง หากเป็นบ่อยๆ ควรหาสาเหตุและดูแลอย่างถูกวิธี Siri Care Center พร้อมดูแลให้คุณกลับมาสมดุลอีกครั้งค่ะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ